รำพึงพระวาจา วันเสาร์ สัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง เทศกาลธรรมดา บทอ่าน โคโลสีบทที่หนึ่ง ข้อ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม สร้อยสดุดีบทที่ ห้าสิบสี่ ข้อ สามถึงสี่ ข้อ หก และข้อ แปด ลูกาบทที่ หก ข้อ หนึ่งถึงห้า ทำไมท่านทำสิ่งต้องห้ามในวันสับบาโตเล่า เทียบลูกาบทที่ หก ข้อ สอง วันสับบาโต การถือปฏิบัติวันสับบาโต เป็นข้อกำหนดอยู่ในพระบัญญัติสิบประการ จุดมุ่งหมายของวันสับบาโต หนังสืออพยพบันทึกไว้ว่า จงบอกชาวอิสราเอลดังนี้ว่า ท่านทั้งหลายจะต้องรักษาวันสะบาโตของเราไว้เป็นวันหยุดงาน เพราะเป็นเครื่องหมายระหว่างเรากับท่านตลอดไป ทุกยุคทุกสมัย ในอนาคต เพื่อแสดงว่าเราเป็นพระเจ้า คือผู้ทรงแยกท่านไว้ให้เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ เทียบอพยพบทที่ สามสิบเอ็ด ข้อ สิบสาม และวันสะบาโต ถือเป็นพันธสัญญานิรันดร เทียบอพยพบทที่ สามสิบเอ็ด ข้อ สิบหก เหตุนี้เอง ท่านจะต้องหยุดงานในวันสะบาโต เพราะเป็นวันศักดิ์สิทธิ์สำหรับท่าน ผู้ใดที่ละเมิดวันนี้ จะต้องโทษประหารชีวิต ผู้ใดที่ทำงานในวันนั้น จะต้องถูกขับไล่ออกจากประชากรของตน เทียบอพยพบทที่ สามสิบเอ็ด ข้อ สิบหก พระวรสารวันนี้ ฟาริสีเห็นบรรดาศิษย์เด็ดรวงข้าวมาขยี้กิน เทียบลูกาบทที่ หก ข้อ หนึ่ง จึงถามพระเยซูเจ้าว่า ทำไมท่านทำสิ่งต้องห้ามในวันสับบาโตเล่า เทียบลูกาบทที่ หก ข้อ สอง พระองค์ทรงอธิบายพวกเขา โดยใช้หนังสือหนึ่งซามูเอล บทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ หนึ่งถึงหก กษัตริย์ดาวิดทรงหยิบขนมปังที่ตั้งถวายมาเสวย และประทานแก่ผู้ติดตาม อันที่จริง การกระทำของกษัตริย์สามารถกระทำได้ เพราะในหนังสือเลวีนิติกำหนดไว้ว่า ขนมปังถวายวันสับบาโต ขนมปังเหล่านี้ จะเป็นของอาโรนและบรรดาบุตร ซึ่งจะกินภายในสักการสถาน เพราะขนมปังเหล่านี้เป็นของศักดิ์สิทธิ์ เทียบเลวีนิติบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อ เก้า บรรดาบุตรคือกษัตริย์ดาวิด ซึ่งเปรียบเทียบคืออัครสาวก และพระเยซูเจ้าคืออาโรน ผู้ถวายเครื่องบูชา ที่เลวีนิติได้กำหนดไว้ จึงสามารถรับประทานขนมปังศักดิ์สิทธิ์ได้ แท้จริงแล้วสำหรับพระเยซูเจ้า ทรงเป็นมากกว่าอาโรน เพราะพระองค์ทรงเป็นนายเหนือวันสะบาโต เทียบลูกาบทที่ห้าข้อสามสิบเจ็ด พระเยซูเจ้าทรงเป็นนายเหนือทุกสิ่ง พระเยซูเจ้าเสด็จมา ไม่ใช่เพื่อลบล้างธรรมบัญญัติ หรือคำสอนของบรรดาประกาศก เราไม่ได้มาเพื่อลบล้าง แต่มาเพื่อปรับปรุงให้สมบูรณ์ เทียบมัทธิวบทที่ห้าข้อสิบเจ็ด ในวันที่พระเยซูเจ้าทรงรักษาสตรีพิการในวันสะบาโต พระองค์ตรัสว่า หญิงผู้นี้เป็นบุตรหญิงของอับราฮัม ซึ่งซาตานล่ามไว้เป็นเวลาสิบแปดปีแล้ว ไม่สมควรที่จะถูกแก้พันธนาการนี้ในวันสะบาโตด้วยหรือ เทียบลูกาบทที่สิบสามข้อเจ็ด วันสะบาโต จึงเป็นวันดำเนินชีวิตตนให้ศักดิ์สิทธิ์ เป็นวันแห่งการทำความดี ดังนั้น หากสรุปทั้งหมดแล้ว วันนี้พระเยซูเจ้าทรงสอนให้เห็นถึงแก่นแท้ของการปฏิบัติตนในวันสะบาโต วันสะบาโต ถือเป็นวันระลึกถึงพันธสัญญา ระหว่างพระเจ้ากับประชากรของพระองค์ เป็นวันดำเนินชีวิตให้ศักดิ์สิทธิ์ ทุกคนต้องปฏิบัติ การกระทำดี และการช่วยชีวิต แม้จะเป็นวันสะบาโต แต่ก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องเสมอ ดังนั้น ทั้งกษัตริย์ดาวิดและอัครสาวก ไม่ได้ละเมิดวันสะบาโตแต่อย่างใด องค์พระเจ้าทรงเป็นผู้กอบกู้ข้าพเจ้าให้รอด เทียบเพลงที่ยี่สิบแปด แบ่งปันข้อคิดโดย คุณพ่ออเนกนามวงศ์ เจ้าวัดพัทยา